ครับต้องถอดรองเท้าใช่ไหมครับ
ถอดลูกถอดไปถอดรองเท้า
งั้นขอไปลองลองล้างล้างเท้า
ล้างก่อนใช่ไหม เอา เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามา
ไม่ต้องถอดรองเท้าเมย์ไปฟัง
เร็วจัง
พอมันถึงขั้นแบบต้องเดินอย่างเงี้ยหนูก็เลย
เออ
ไปมันไป
มันไปเออ คือมันเหมือนไอ้อะไรพวกเนี้ยลองไม่ต้องไปทำมัน ลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วลองทำพร้อมกันเลยทุกคนเอางี้ไปหยิบไอ้นี่มา เออ เรามีหูฟังไหม
มีค่ะ
เออไปหยิบเพลงของตัวเองแล้วหูฟังมา backing track นะคะแล้วหูฟัง
หนูอยากให้น้องใส่รองเท้า
กินมาแล้วเหรอ
กูจมูกไว้
ให้ใส่รองเท้าได้ทุกคนเอาทุกคนใส่รองเท้า
หนูไม่ใส่นะ
เออหนูไม่ต้องใส่ได้ลูกไป อ่ะเท่าเทียมกันเท่าเทียมกันนะเดี๋ยวใส่ให้
อยากไปเป็นถ้ามันเหม็นไปล้างเอาได้ไหมมันรู้สึกมันไม่เป็นธรรมชาติเลย
เอาฝึกไปก่อนฝึกไปก่อนไม่เป็นไรใส่ไปเถอะ ล้างไม่มีเวลาแล้วลูกเอ้ย ไม่งั้นเดี๋ยวนอนเที่ยงคืน
น้ำมันนี่หน่อย น้ำ
ครับ
เอาไปไหนอ่ะ
มาคุยกับหนูครับ ต้องต้องหยุดดูโค้ชคุโรดได้แล้ว
เอาไปไหน
ทำไมอ่ะ คุณรู้อ่ะ เอ็มกับจันอ่ะไม่อะไรกันอยู่
เอาไปไหนอ่ะ
ไม่ธรรมชาติไงน่ารักไม่เอามา
เออ
กำลังอ่านให้เอามาทำอะไร
โลกโลกปลดไขว่นะโลกปลดไขว่
ปลดไฟ อืม
ว่า เอาเพลงมาเนี่ย
แต่ครูสังเกตหนูหลายทีแล้วตอนที่อยู่ในบ้านคือคนเราเวลาถ้ามันไม่มั่นใจอะไรส่วนใดส่วนหนึ่งฮะมันจะมันจะคอยปกป้องครูอะตอนครูติดเป็นนิสัยเลยตอนมสามอะเป็นเด็กผอมแต่พุงโล แล้วเวลานั่งทีไรครูก็จะชอบเอาเอามือมาบังพุงแล้วก็เป็นพอนั่งปุ๊บเอามาขึ้นอัตโนมัติแต่ละคนก็จะมีไม่เหมือนกันอย่างบางคนเป็นฟานบางคนเป็นแบบ จะมีเราแล้วแล้วเราจะมีกายภาพที่ปกป้องส่วนที่เราไม่มั่นใจคนละแบบอะไรเงี้ยลองช่างมันอ่ะโอเคครบยัง
ถ้าเป็นสี
อย่างพี่ภูมิ
สีผิวรู้คงก็ รู้ทำไงอ่ะ อย่ามองตรงนั้น
ไม่พูดเรื่องนี้ไม่พูดถึง
กี่คนแล้วลูกครบยังเหลือใคร
หมูเอาไปส่งมันไม่ให้ว่าแจม
เหลือภูมิ
เหลือ
ทุกคนหยิบหูฟังกับเอ่อ backing track ของตัวเองมาค่ะ ผู้หญิงเหลือจักจั่นเหรอ
ใช่
ผู้ชายเหลือภูมิ
กำลังจะหันไปถามว่าใคร ไม่พอดีเดินถึงแล้วก็ไม่คิดว่าเพื่อน
เธอกำลังดูถูกการแต่งกายของคุณครูเหรอ
แต่แบบเหมือนไม่มีใครแต่งนะตอนแรก
เออ
พอดีเดินมาตอนแรกคิดว่าน้ำ
ฮะ
เงียบๆไปเงียบๆไปนิดนึง
ค่อยๆเฟดไปค่อยๆเฟดไปให้มันจบๆไป
อะไรนะ
ไปทุกคนหยิบหูฟังของตัวเองมา
อะไรนะ
และ backing track ของตัวเอง คราวนี้ ครูจะให้ทุกคนนะคะยืน แบ่งเป็น แบ่งเป็นสองทีมนะคะหันหน้าหากันอ่ะไป เอ๊เดี๋ยวนะขอโทษที ตึ๊ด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  เดี๋ยวจะได้ไม่ไม่เป็นไรไม่เท่ากันไม่เป็นไรลูกเรื่องของเรื่องเอางี้ค่ะคือครูจะให้พวกหนูอะค่ะฟังเพลงแล้ว ให้พวกหนูนะคะฟังเพลงแล้วก็จับจับอันนี้ไว้เนี่ยราวกับว่ามันคือไมค์แล้วมือห้ามทำอะไรเลยแล้วสองขาต้องยืนแบบนี้ สองขายืนแบบนี้นะคะ ขาขาตรงแต่ relax หัวเข่าไม่ใช่ตึงเป๊ะอย่างนี้นะคะ ยืนให้ relax หัวเข่าไว้แล้วสองขาไม่ถ่ายน้ำหนักไปข้างใดข้างหนึ่งโดยเด็ดขาดอยู่อย่างนี้นะคะจะจะจับจะร้องเพลงจะจับยังไงก็ได้ที่เรารู้สึกว่าคล้ายไมค์มากที่สุดอะค่ะอันเนี้ยแล้วเราก็ร้องไว้ ห้ามใช้มือเลยแม้แต่น้อยแล้วลองค่อยๆพูดเพลงไปหาจุดโฟกัส เอาจุดที่คุณมองไปแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเห็นเพื่อนแล้วจะเสียความมั่นใจก็หมายถึงว่าเสียสมาธิไม่เป็นไรหันหน้าหากระจกก็ได้แต่ไม่อยากให้ร้อง เดี๋ยวนะหากระจกก็ไม่ดีเพราะถ้าเกิดหันหากระจกเดี๋ยวคุณจะก๊อปปี้หน้าตาของตัวเองไม่เป็นไรเอาเป็นว่า ทุกคนเรียงหน้ากระดานเลยก็ได้แล้วหันหน้ามาทางนี้ นะคะเรียงหน้ากระดานแล้วหันหน้ามาทางนี้แล้วให้ทุกคนร้องแล้วลองค่อยๆพูดเพลงไป นะแล้วมือ
พูดพูดหรือร้อง
ร้องค่ะร้องแต่ว่า เรากับว่าเราเล่า ร้องเรากับว่าเราเล่าไปทีละคำทีละคำแล้วลองจับความรู้สึกของตัวเองดูว่าตรงตรงไหนระหว่างทางที่มันอยากออกแต่อย่าเพิ่งเอาออกตรงนี้ถ้าเราอยากออกอย่าเพิ่งเอาออกให้จับไอ้คำว่าอยากให้เป็นก่อน นะไป เรียงหน้ากระดานเลยนะคะหันมาหาทางครูครับ
ถ้าไปไกลเดี๋ยวเราจะเห็นเราไป เป็น backing
เอ่อโทษนะลูกถ้ามันแออัดกันมากก็สับหว่างได้ค่ะไปสับหว่างเลยค่ะ จักรจันทร์ดูสับหว่าง ดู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 ทางนู้นก็ได้เออ โอเค นะคะ พร้อมเมื่อไหร่เปิดได้เลยค่ะหาโฟกัสคนหนึ่งคนที่เราร้องเพลงนี้ให้ ใครเปิดเพลงมาแล้วร้องได้เลยค่ะเพลงใครขึ้นแล้วร้องได้เลยหาโฟกัสค่ะ อ่าหยุดก่อนนะคะแม้กระทั่งทั้งหมดทั้งมวลขอให้คุณเข้าใจว่าคุณกำลังยืนอยู่บนได้ยินไหมลูก ทั้งหมดทั้งมวลขอให้ทุกคนเข้าใจว่าตัวเองยืนอยู่บนเวทีแล้วกำลังร้องเพลงอยู่นะคะฉะนั้นนั่นแปลว่าทุก beat ทุกดนตรีทุก intro เล่นแล้วนะคะไม่ใช่รอให้มีเนื้อร้องแล้วค่อยเล่นเอาเลยค่ะ ไป รอโหลดเหรอลูก
เครื่องเปิดใหม่อะค่ะ
เครื่องเปิดใหม่
เพลงรักนี้ ไว้ให้เธอ
ไม่มองต่ำไม่หลับตามองจุดเดียว
เมื่อวันใด ที่จะเจอฉันก็พอ ฟ้า ยินยอมมอบความรัก และจิตใจ ฉันนี้รัก ดินแดนใด มีเพียงเธอ
แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ จากที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องฝืนตัวเอง ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับ
แม่พริกขี้หนู เขาตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู เธอได้อย่างไร
โอเคคราวนี้นะคะ เริ่มใหม่นะคะทำตรงกันข้ามดูค่ะใครที่ร้องเพลงเศร้าทีท่าของการแสดงของเราเป็นเพลงเศร้าลองยิ้มทั้งเพลงเลยแต่ไม่ใช่ฝืนให้ยิ้มแบบใจหลุดลองลองค่อยๆยิ้มให้ทุกความหมายของเรายังคงยิ้มอยู่แบบว่าเรา คิดถึงนะเพราะว่าคิดถึง อะไรนะลองซิจำไม่ได้ละ อะไรนะสุดใจค่ะ
เพราะ เขาอยากมาหา
เฮ้ยมาฮะ
มาเพื่อจะถามไทย
มาเพื่อ จะถามไทยว่าเป็นยังไงรู้สึกดีไหมก็ยิ้มไปใครที่เป็นเพลงเศร้าอยู่นะคะยิ้มใครที่เป็นเพลงเริงล่าลองลองแบบ
ว่าเป็นยังไงรู้สึกดีไหม
อีกทางหนึ่งดูอ่ะลองดูค่ะ
เก็บเพลงรักนี้ ไว้ให้เธอ เมื่อวันใดที่เจอฉันก็
ขอโทษนะคะ คือถ้าเกิดสมมติในระหว่างที่คุณทำอยู่นั้นน่ะ ลองไม่ใช่แค่ทำตามโจทย์ครูแต่ลอง feel เพลงเข้ามาด้วยเช่นอย่างเมื่อกี้ เพลงของจั๊กจั่นร้องว่าไงนะลูก ขึ้นว่าไงนะ
เพราะว่ารัก
เพราะรักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นหนึ่งชีวิตใช่ไหมคะ
เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นอย่างชีวิต
ตอนแรกของของจั๊กจั่นจะมาแบบเพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นคือจะแบบหืมเค้นไปหมดใช่ไหมลูกแต่ถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนเป็นยิ้มเพราะว่ารักจึงเปลี่ยนแล้วลองดูซิว่ามันทำงานตรงข้ามกับจิตใจเรายังไงเช่นเพลงมันเจ็บแต่เรายิ้มมันส่งผลยังไงกับใจเรามันเจ็บกว่าเดิมหรือเปล่า หรือว่ามันเปลี่ยนไปลองเทสด้วยตัวเองดูด้วยเพลงนะคะลองจับกลับเข้ามาถามความรู้สึกตัวเองเยอะๆปะทำตรงข้ามครับปะ
ตะวันฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาวที่ส่องประกายวับวาววาว อยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนแววตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี
คอยห่วงใย เจอหน้าคนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเธอสามไว้ ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุงหมายมุ่ง มาหลอก
พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้
เขากำลังจะเปลี่ยนไป
เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จะดีมานานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้
ใครที่เคยผ่านเข้ามา จะขอรวมคำว่ารักเหล่านี้ทวีความหมายและคุณค่า จะขอเอามามอบไว้ให้เธอผู้เดียว ข้ามขอบฟ้าพันน้ำหรือพ้นเขาทะเลทราย แม้จากมานานยังคิดถึงบ้านทุกลมหายใจ ไม่มีแล้วรอยยิ้มของใคร
ทว่า
คนนอนลง นอนให้สบายที่สุดให้ตัวเองสบายที่สุดแล้วร้องเพลงนี้เปิดใหม่ ใช่นอนปกติเลยเอาให้ตัวเองสบายที่สุด ให้สบายที่สุดก่อนแล้วค่อยเปิดเพลงนอนได้ไหม
แต่ แต่สื่อสารตลอดนะ
แต่ยังมีคนบางคนที่เรากำลังคุยด้วยอยู่เหมือนเดิมแต่ก็แต่ลองนอนได้ไหมลูก
นอนเลยค่ะนอน
นอน นอนลงไปเลย
แล้วแต่
เริ่มเริ่มต้นจากการรีแลกซ์ที่สุด
แล้วแต่ ถ้าดนตรีอยากทำให้เราขยับขยับถ้าไม่ทำให้เรารู้สึกอยากขยับไม่ต้องขยับ
อืม
ฝากรักเอาไว้ฝากไปในแสงดวงดา
ดีค่ะแต่ขอให้ลืมตานะลูก
ว ที่ส่องประกายวับวาววาว
เก็บเพลงรักนี้
อยู่บนฟ้าฟ้า
ไว้ให้เธอ
ให้แสงสุขใส
เรื่องวันใดที่
ชีวิตยืนอย่างที่เคยด้วยกัน ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้นหมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์แต่ที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม
เสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้เธอได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ต้องเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ ใจคง ทั้งหมดไว้โดยไม่มีวันทวงกลับคืน ฉันขอใช้ช่วงเวลาทั้งชีวิตที่ฉัน
ลืมตาลูก
มี
ลืมตา
ฉันขอใช้ไปกับเธอ ไปกับเธอเธอเธอ เธอคนนี้
สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ
โอเค ทีนี้นั่ง นั่ง นั่งให้สบายสบายแล้ว ร้องเพลงนะคะเล่าเหมือนกับว่าเขานั่งอยู่ตรงหน้าเรา อ้าว ร้องเพลงเหมือนว่าเขานั่งอยู่ตรงหน้า
บอกให้ลืมตาลืมตา
คุยกับคนตรงหน้าหันหาที่ที่หนูจะ
เอาหน้า ชื่อปกติใช่ไหม
แล้วแต่ แล้วแต่
เก็บเพลง
เพราะว่ารักจึงเปลี่ยนคนนั้น เป็นชีวิต เพราะว่ารักจึงเปลี่ยนคนนั้น เป็นดวงใจ เพราะว่ารักจึงเปลี่ยนจึงล้น ไปด้วยความหมายทุ่มเททั้งใจ
โอเค
ทุ่มเททั้งกาย
คราวนี้ให้จับคู่ใครก็ได้ที่อยู่ใกล้เราค่ะเอามือเอื้อมไปจับเลยค่ะใครก็ได้ที่อยู่ใกล้เรา